สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนนะ วันนี้แม่น้องไอติมจะพาเพื่อนๆเข้ามาดูทุเรียน แปลงที่ปลูกผสมกับมังคุดนะทุกคน แปลงนี้จะปลูกผสมกับมังคุดนะคะ เป็นแปลงมังคุดค่ะแบบตรงกลางเขาว่างก็เลยมาปลูกทุเรียนแซมใส่นะคะ ทุกคน เราจะพามาดูจะมีทั้งต้นสวยและไม่สวยนะคะ ทุกคน อันนี้จะมาดูต้นที่สวยก่อนนะคะ นี่เรายังไม่มาตัดแต่งกิ่งเขาเลยนะคะ ทุกคน แปลงอันนี้ก็ยังไม่ถึงปีนะคะ ทุเรียนแปลงนี้ก็ไม่ถึงปีเนาะ เราจะเลือกพันธุ์หมอนทองก็จะเป็นพันธุ์กิ่งกระโดงเนาะ ไม่ได้กิ่งข้างนะทุกคนก็จะเอาแบบ ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทุกคนที่เราซื้อมาพันพันนี้เนาะก็คือเป็นกิ่งกระโดงของเขา แต่ว่าจะเป็นต้นแบบเขาต้นใหญ่แล้วนะทุกคน เอามาปลูกก็เขาก็พุ่งดีนะทุกคนเขาพุ่ง พุ่งดีก็ เรามาปลูกไว้นี้ก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดเดือนนี่แหละทุกคนเนาะจำไม่ได้แต่ไม่ถึงปี พอเอามาปลูกวันแรกเนาะเรามาปลูกลงดินปุ๊บ หมายถึงว่าเราไม่มีแรงงานพอจะมาเคลียร์หญ้าเราก็จะใช้เนี่ย ผ้าดำหรือว่าผ้านี้ค่ะ ทุกคนเนี่ยก็เป็นซื้อมานานแล้วเนี่ยเขาก็เสื่อมไปตามเวลาของเขาแล้วทุกคนเนี่ย เวลาที่มาใส่ปุ๋ยหรือให้น้ำเนี่ยเราก็ใส่ไปเลยนะทุกคนเนี่ยไม่ได้เอาออกนะคะ เขาก็เริ่มเสื่อมโทรมไปแล้วเนี่ยเขาจะหมดสภาพของเขาแล้วเนาะ วันนี้ก็มาเคลียร์หญ้าทุกคนเพราะยายหนวดเนาะน้องไอติมก็เลยมา ทำงานนี่แหละทุกคนก็มาตัดแต่งกิ่ง แต่ว่ายังไม่ถึงคิวเขาเนาะ เราไปตัดส่วนอื่น เนี่ยก็ถามว่า เขาก็โตนะทุกคนเพราะว่าเป็นพันธุ์ของเขาที่เราเอามา ปลูกอะ สองร้อยห้าสิบบาทก็ต้นใหญ่ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพา อันนี้ก็จะปลูกในแปลงมังคุดนะคะ เพราะตรงนี้ตรงกลางค่ะก็ สวยเหมือนกันค่ะเนี่ยกำลังแตก ใบหรือว่าแตกอ่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าเรามาใส่ปุ๋ยไป มันก็จะมีต้นที่ไม่ค่อยสวยก็มี นี่ ถามว่า เขาก็พุ่งนะคะพุ่งดีค่ะทุกคน ประมาณแปดเดือน ยังไม่ถึงปีนะคะ เราแซมในแปลงมังคุดค่ะเนี่ยค่ะ มองไปแปลงนะเราจะเอามาเสริม อ่ะแม่น้องที่จะพาดูแล้วปลูกอยู่ประมาณ สามแถว อันนี้จะเป็นมังคุดนะคะจะเดินผ่านสวนมังคุดค่ะ ก็การจัดการน้ำก็คนละหัวทุกคน คนละตาน้ำเนาะ เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้หญ้าก็ ก็เวลาที่เราใช้อันนี้ถุงนี้เขาก็จะดีอย่างหนึ่ง เขาก็ ป้องกันได้ลำดับหนึ่งนะทุกคนแต่ว่า ถามว่า มัน เราไม่มีคนมาเคลียร์หญ้า มันก็ได้ลำดับหนึ่ง เนี่ยพูดถึงเนี่ยเขาก็ได้ค่ะทุกคนแต่เราก็มาฉีดยาฆ่าหญ้าป้องกันไว้ เขาก็เริ่มโตแล้ว เริ่มพัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ย ข้อข้าเราแต่งกิ่งหน่อยก็จะโตเร็วขึ้นกว่านี้นะคะ แต่อันนี้ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเราเนี่ยแหละ ตามที่เราทำไม่ทันนะคะทุกคน ก็เลยพาเพื่อนๆเข้ามาดู อันนี้ตัวนี้เราก็จะเอามาเสริมค่ะ อันนี้เอามาเสริม เขาตายเราเอามาเสริมเนาะก็จะเอาต้นใหญ่ วันที่เอามาลงครั้งแรกอันนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นใหญ่อย่างนี้ที่โตเร็วนี่ก็มีเยอะค่ะ ส่วนเอามาเสริมก็มีอยู่มันสามสี่ต้น เพราะว่าทำโคกทุกคนเราทำโคกเนาะ ทำแบบไม่ให้น้ำแบบเขาขังมากเขาแฉะนะ แต่ตอนที่เขาโตแล้วเราจะเป็นยังไงก็มาดูอีกรอบหนึ่ง ก็ไม่ได้ให้น้ำตาเดียวกับมังคุดนะคะ ปกติเนี่ยจะให้น้ำแบบตาเดียวกับมังคุดเลยแต่อันนี้ให้คนละส่วน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงมังคุดในอดน้ำอยู่ ทุเรียนนี่เราก็ให้น้ำไปเรื่อยๆนะคะยิ่งทุเรียนเล็กอย่างนี้อากาศแรงอย่างเงี้ย ก็ให้วันเว้นวันหรือสองวันครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่า มีเวลาจัดการน้ำอะค่ะทุกคนเรามีเวลาพอ เราก็ให้วันเว้นวัน เอาสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมขอจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ